สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wealthy Rich Channel เช้านี้จะมาเก็บผักและบอกวิธีการเร่งให้ผักที่เราปลูกผักกินใบนะคะ พืชผักต่างๆที่เราปลูกให้โตไวรสชาติดี เพราะว่าในช่วงหน้าฝนนะคะ คือพืชผักผลไม้ทุกชนิดเวลาโดนฝนมันจะจืดนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เล็กจะมาบอกวิธีการเร่งให้โตไวรสชาติหวานกรอบด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อนไปทำขอเก็บผักก่อนนะคะ วันนี้จะเก็บผักไปกิน นี่เป็นผักกาด อันนี้คือเมื่อคืนโดนฝนกระหน่ำแบบหนักเลยนะคะ ต่อเนื่องเลยทีนี้มันมีรอยช้ำนะคะ ผักเราจะมีรอยช้ำ เห็นไหม อ่า เดี๋ยวจะถอนเอาต้นใหญ่ๆนะคะ ดินไม่เอา โตไวมากเลยค่ะ ช่วงนี้กักตัวอยู่บ้านกันก็ รีบปลูกผักนะคะท่านผู้ชมรีบปลูกผัก คือปลูกใส่ในกระถางก็ดีนะคะ ช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นหน้าฝน ถ้าปลูกกลางแจ้งผักเราโดน โดนฝนเนี่ยมันจะ ยุบตัวนะคะ มันจะเปื่อยเรายุบตัวลงไปเลยเนาะ เราก็ปลูกใส่กระถางได้เลย โดยเฉพาะพวก ผัก คะน้า นะคะ ผักคะน้า ผักสลัด ผักกาดหอม เรดโอ๊กต่างๆนะคะ กรีนโอ๊กปลูกเลย มีผักอย่างอื่นด้วยนะคะ เดี๋ยว เอาอีกสักนิดสักหน่อย งามมากเลยค่ะ ผักกาด ดูแป๊บเดียว หวานลงแป๊บเดียวนะคะ โตไวมากสูตรนี้เดี๋ยวเล็กจะบอก กรอบอร่อยมากเลยค่ะ ไปกินกับน้ำพริก โอเค ไว้ตรงนี้นะคะ พอแล้ว ย้ายไว้นี่ดีกว่าเพราะว่าเล็กจะ รดวันนี้เล็กจะมาบำรุงนะคะ ใส่ปุ๋ยรดน้ำให้รสชาติดีหวานกรอบ อ่า ทีนี้มาดูกันค่ะวิธีการบำรุงให้ผักของเรานะคะโตไวรสชาติดีหวานกรอบมีรสหวานนะคะเพราะว่าช่วงนี้รสจืดเดี๋ยวเล็กจะทำให้ดูนะคะว่าเล็กบำรุงยังไงมาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะจะใช้บัวนะคะแล้วก็ข้างในนี้เป็นน้ำฝนนะคะ สิ่งที่เล็กจะใส่ก็คือนี่ค่ะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หนึ่งฝากว่าๆพอนะคะ ต่อหนึ่งบัวแล้วก็นี่สุดยอดมากๆอันนี้คือฮอร์โมนไข่นะคะ ทำไว้นะคะทำไม่ได้ยากเลยเนาะถ้าใครไม่มีแป้งข้าวหมากไม่ต้องใส่นะคะใส่แค่น้ำตาลทรายแดงก็พอ มันเป็นการหมักทดแทนได้เลยนะคะอ่า เดี๋ยวไม่มีช้อนนะคะเราจะเทลงไป ประมาณนี้นะคะมันเป็นสูตรเข้มข้นเนาะ เดี๋ยวย้อนไปดูนะคะฮอร์โมนไข่ที่เล็กทำคือ หลายคนถามทำไมแบบพริกมะเขืออะไรสวยจังเลยนี่แหละค่ะถ้าเล็กมีเวลาเล็กจะใช้ฮอร์โมนไข่ในการรดนะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือตัวนี้เลยนี่คือเกลือค่ะใส่ลงไปสักประมาณ ครึ่งช้อนชานะคะ นี่ตัวนี้ จากนั้นเราก็คนนะคะ ให้ทุกอย่างเข้ากันดีเนาะ เราก็ไปรดนะคะและวันนี้เล็กจะบอกวิธีการที่เล็กไล่แมลงให้ผักนะคะ จะบอกวิธีการนี้ด้วยอ่า รดลงไปเลยค่ะ หนูทางนู้นยิ่งงาม ผักกรอบมากๆเลยนะคะ นี่ มันอาจจะมีอุดตันรูบัวบ้างนะคะเราก็เอา มาล้างเนาะแล้วก็รดให้หมด โอเค เดี๋ยวพาเดินไปทางนี้นะคะ นี่ และวิธีการที่ใช้ไล่แมลงต่างๆนะคะที่จะมารบกวนวิธีของเล็กคือง่ายมากเลยนั่นก็คือนี่ค่ะ ใส่น้ำส้มควันไม้หนึ่งช้อนชานะคะประมาณเกือบช้อนชานะคะไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าสูตรของเล็กมันเป็นสูตรเข้มข้นเนาะคนอื่นก็กะประมาณเอานะคะท่านผู้ชมหลังจากนั้นเราก็มาฉีดค่ะจะสังเกตว่าผักมีรูนะคะมีมารบกวนด้วย เนาะแต่ว่าไม่ได้มากมายเพราะว่าถือว่ายังสวยมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมน่ากินมากๆเลยดูสิ กรอบน่ากินมากเลยค่ะ เนาะ นี่ค่ะเราก็ฉีด ฉีดลงไปบางๆก็คือกลิ่นของน้ำส้มควันไม้นี่จะแรงนะคะเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้มีแมลง หนีเลยค่ะ ฉีดลงไปแบบนี้เลยนะคะ นี่แหละเป็นวิธีการป้องกันพวกแมลงศัตรูพืชมากินใบผักของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นหอยเนาะถ้าฝนตก หอยตัวเล็กๆค่ะจะมากินผักเราเยอะมากเลย ก็ฉีดแบบนี้ ง่ายมากเลยประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีผักไว้กินแล้วก็การที่เราใส่ เกลือลงไปเนี่ยเกลือจะช่วยเพิ่มความหวานนะคะท่านผู้ชมเกลือช่วยเกลือช่วยเพิ่มความหวานและทำให้ เกลือนะคะจะช่วยเพิ่มความหวานและทำให้ต้นพืชของเราอ่ะต้นผักของเราแข็งแรงด้วยนะคะเกลือเนาะ นี่อย่าลืมไปทำนะคะเป็นวิธีการเพิ่มความหวานให้กับพืชแล้วก็ฮอร์โมนไข่นี่สุดยอดมากๆเลยนะคะคือเร่งโตไวแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำให้พืชผักของเรางามเขียวเขียวแล้วก็แตกรากฝอยเยอะนะคะหากินเก่งเนาะเพราะฉะนั้นพืชผักของเราก็เลยสวยโตไวนะคะ นี่อย่าลืมไปทำนะคะท่านผู้ชมงามมากๆเลย เนาะ นี่เพื่อนๆอย่าลืมไปทำวิธีนี้ดูนะคะคือเราเสริมฮอร์โมนให้ผักของเราโตไวสดใบเขียวอยู่ได้นานนะคะนอกเหนือจากที่เราใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็แกลบลงไปนะผักเราจะน่ากินรสชาติดีมากๆเลยค่ะอย่าลืมไปทำนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้เล็กด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีจ้า บ๊ายบายสวัสดีจ้า